สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ สวัสดีหน่อย สวัสดีหน่อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงนะคะ วันนี้น้องแป้งจะมาตั้งแคมป์ที่ โคกหนองนานะคะ ทุกคน คือวันนี้เนี่ยน้องแป้งจะมาลงมือทำนะคะ คือแบบครั้งที่แล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยลูกสาวของท่านจะมาทำนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะมาก่อไฟก่อนว่า จะติดหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะคะ ดูก่อน คือเราเอา วันนี้มาเปิดคลิปที่หนองเลยนะคะ เอาไม่เอาอะไรมาใช้มือนี่แหละ เนี่ยเราจะใช้ DIY ที่เป็นขาแบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยถ้ามันโดนไฟแล้วมันก็จะแห้งมาเองเนาะ ตอนนี้เนี่ย แรงดีนะเนี่ย ใช้มือนี่แหละ คือเราก็จะใช้อันนี้นะคะ ไม้แปกนะคะ ไม้แปก คือคนที่นี่เนี่ยนิยมใช้อันนี้ก่อไฟกันนะคะ บ้านน้องแป้งเชียงตุงค่ะ แล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะติดเร็วมากๆนะคะ ใส่แค่อันเดียวก็ได้ บางคนนี่คือแบบก่อไฟเป็นก็ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ โอ้ คือแบบ DIY จากที่น้องอ่ะ โอ้ย11 โมงแล้วเหรอ เราก็จะได้ยินเสียงเขาตีระฆังนะคะ เห็นปะแค่อันเดียวก็ติดแล้วเนี่ย อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่านะคะเอ้ย เอ้ย จะติดไหมมารอดูกัน ขอใส่เพิ่มอีกอันหนึ่ง เรียบร้อย ให้ติดก่อนนะคะ โอเค รอ ได้อยู่นะ DIY DIY อุ้ย อะไรคะเนี่ย โอเคตั้งน้ำรอก่อนนะคะ เดี๋ยวไฟก็จะติดมาเอง ก็ใส่ถ่านอีกก่อน อุ้ย เตาถ่านเราติดมาแล้วเห็นไหม โอเคเรียบร้อย นี่เราก็มีจิ้นหมูด้วยนะคะคือเราจะต้มน้ำไว้ก่อนเลย ใส่รอก่อนเลย <laughs> น้ำไม่เดือดไม่เป็นไรนะคะที่มันมีเป็นกระดูกอะค่ะอันนี้ก็เอาจากบ้านมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยว ที่มันเป็นกระดูกนี้เอาตั้งเลย ที่เหลือเราก็จะเอามาย่างนะครับ เนี่ย วันนี้กินหมูที่โคกหนองนาจ้า ไฟก็เริ่มติดละนิดๆเดี๋ยวใส่เกลือ ฝนมาอีกแล้วเมื่อไหร่โอ้ฝนมาแรงไม่ได้แล้วคุณนายน้องฝนมาแห้งหนาว อุ้ยไม่ไหวแล้วอะคือเวลาทำกิน เส้นหมาลาเมื่อไหร่ ฝนก็จะมาตลอดเลยดูไส้กรอกอะไรจะมาย่างชิม เก็บค่ะฝนตกแล้วคุณนายไฟเช็ค
จำเหอะ
อุ้ยเรามีร่มนี่นะ เฮ้ย
จำเหอะละ
เราบอกว่าเราจะมาแก้มือ สุดท้ายเราก็เจอฝนอีกที ตักร่มอย่างเงี้ยเอาตักร่ม <laughs> ตักฝนอย่างเงี้ย
มาแดง
ไม่ได้มาแรงอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าฝนแล้วนะคะ สีทนได้ ดูฝนฟ้าอากาศก่อน หมูสุกก็กินข้าว แบบนี้แหละค่ะคือรสชาติของชีวิตนะคะ ที่ได้รสชาติมากๆเนี่ย หิวข้าวแล้ว มันก็เขาติซื้อตั้งกินนะคะไม่ตั้งกินแต่ว่าเหมือนเปิ่นขายกันเหมือนเดิม พักอ่อมนี่นะ พักอันมันขายอย่างอำเภอ หยุดแล้ว แป๊บเดียวฝนหยุดแล้วค่ะ
เราฝนอะไรตกนะ
<laughs> คือวันนี้เรามาเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ ฝนตกเอ๊ะหยุดแล้ว ฝนหยุดแล้ว ไม่เป็นไร ฝนหยุดแล้วค่ะ กินไส้กรอกจี ต้องล้างด้วยปะเนี่ย ฝนหยุดแล้ว ไม่มาแล้ว ทำยังนะเจ้า ตอนนี้คุณพ่อทำอะไรคะเนี่ย หลังจากที่น้องแมงปิ้งย่างปิ้งจีบหมูปีมาแล้วพอดีเอากลางไหนนั่นน้ำเดี๋ยวตกกลางไหน
เอาเฮ็ดทางดินเฮ็ดทางดิน
เอาทำคลองนะ
แม่มันมาเฮ็ดเกิดเด้อแม่มันเจ้าแม่น่ะแม่มันเขาที่นี่อ่ะ
คุณนายคุณนาย คุณนาย คือน้ำล้นจากหนองแล้วไง ก็น้ำเริ่มเยอะอย่างเงี้ย
ตัวมันได้
อันนี้คือจะเป็นจุดที่ระบายน้ำ ว่าไม่จืดละนะ สามารถเราเอาไว้ใช้เอาไว้อะไรได้
ก็เมียนี่แหละ
เอาสีเข้ามาสีเข้ามามัดมัดมัด
เปิ้นเอาอยู่ว่าเอาหลอดใส่นั่นจ้า
สีเข้ามาเฮ็ดทางดินสีเข้ามา
จืดละเนี่ยไปแล้วเอาใส่เนยเนี่ย
เออสีเข้ามากันเนี่ยสีเข้ามาแค่นี้นี่
เขียเขากันลึกๆแล้วพ่นกับย่า
คุณนายมาช่วยหน่อย
จะสั่งเลยน้ำหนักนะดู
โยกดินในกันกะ
โอ้น้ำอันนี้ละ
เอาเสกเข้ามากัน
กำเดียบเองอ่ะ
เอาเสก
กำเดียบเองอ่ะ
อาบน้ำ
เสกเข้ามา
เขียนกับยันเน่าคนหนึ่ง
อ๋อ มันจะมีท่อข้างใน
เออก็ไม่โยกเอาตังนี่แหละโยกเอาตังนั่นเนี่ย
ต่างที่ไหนอีกอ่ะ
เออตังที่ไหนเออ
มันก็ต้องคนหนาหรอ
อาบน้ำตรงนี้ได้เนาะ
เอาชุดเข้ามาทางนี้หน่อยสูเอาชุดเข้ามาเฮ้ยน้ำยังไง
หลอด
เออ
กว่าแท่งกันเลยยาว
ได้
กว่าพูด
โอ้ คุณนายแข็งแรงมากเลยอ่ะ
เออได้ได้ก็ได้
มก อะไรอ่ะมกกันไหน
โอ้ยแม่มาคดอูหน่อย
บอกกันนั่นครับบอกกันนั่นหูมันขัดจะไม่เงี้ยนะนั่น
ใช่เลย
มันขัดจะไม่เงี้ยนะ
โอเคเจ้าน่ะ
ไม่ดูกันที่นั่นเลย
โหลแม่ขยายไม้นี่มากเลย
เออก็แน่ สุดเจ็บมากันก่อนละว่าเลย มาแต่เออเลยฮะ
กันนี่ มกกันนี่แหละ
ใจก้นทำติ่มได้อาบรู้นั่นก็มาตั้งในอินเนาะ
เอาโลเดียบ้าง
มาตั้งในอินเนาะ เอาชุดมั้งในช่างเนี่ย
จังหวะรู้ด่วนเขาขึ้นมาพอดีพูดอ่ะปักไรปักดึกเนี่ย
มกกันไหน
ฮะโอ้
โอ้ เงียบไปเลย
ว้าว ล้างถ้วยล้างชามได้แล้วเนี่ย อ๋อโล
กับติลาเมียวเนี่ยเมียวแต่เมียวคนนี้
ล่ะ มันด่าก็มันขำมันน่ะ
แม่แม่
แล้ว
นางหยิบมาได้นางหยิบมาได้
เรียบร้อย
แล้ว
มาที่เจ้าเนาะมาที่เจ้าเนาะ
นางหยิบ แต่นางหยิบมาที่นั่นตั้งกันนั่นนี่คาติเฮ็ดปันดีๆเสีย
พอดีปอนนั่งไงนะ เดี๋ยวแม่นางยืนไม่นั่น อายุฝั่งนี้คนเดียว พระเอกนางเอก
ไม่ต้องก้อยหอนนะโถ
โอ๊ย ล้างมือได้แล้ว โอ้
ไอ้ของเขาที่ปุดปัวเนี่ยพวก หอมจักมาไว้นั่นน่ะหรอ
มาแต่ที่นั่นมาแต่แต่ที่นั้นทั้งลักอะไร
บอกเขาอ่ะ
เออนิ้วหอม
โอ้เขานั่นป้อของเยี่ยวในนั่นเนาะ
เจ้าดู
ไปแล้วนะ จะไปหมูปิ้งจะไหม้แล้ว โอ้สวยท้ายอินกันนะ โอ้โอ้โลดเต็มปิ้งละแม่ก็ไม่
แล้ว
มาไป
ไหนค่ะ
เราเอาลงเสียนี่โย่นี่นะก็
ชุ่มชุ่ม
คือกองให้ปัดขึ้นตรงนี้
มา
ไง
อ๋อ
โอ้แม่กันไฟ
มาตั้ง
จอน เออที่บอกมากับจอน
ใส่พัดมัน
โอ้น่ากิน เออแม่น้ำโอ้หมอปิน หมอปิน พี่ขอชิมน้ำดูก่อน หมอเหนียว
จะเอาเกินนิดนิดหรอ เกินใส่นิดนิดอ่ะ
เกลือไม่ต้องแล้วมาเค็มแล้ว หวานแปะ กินไม่ข้าวเส้น
เชิญ
อะไรเถอะ
นะ
อะไรเถอะ ไปกัน ว้าวแป๊บนึง มาตอนนี้เราจะกินกันแล้วไม่ถูหนูหาย
ทีนี้
คุณนายนี่ชอบแย่งแกงของไม้โถ ไม้โถนะคะคืออันนี้คือกินได้แล้วเด้อสิบอกว่า เป็นตาแสบ
เอาใหม่ก่อน
มันเป็นเส้นอันนี้ แต่ว่ามันร้อนมากเลยนะโอ้ผักหนูหายไปในหมดคุณนาย
ตาเสียบ เอาผักใส่จังเลย
ฮัลโหลผักหนูหาย
ผักใส่มาใส่ที่ละข้ามัน
ผักหนูมันหาย ผักก็เป็นกะละมัง
ตั้งแต่มีน้ำ
ไม่ใส่น้ำนะ
ใจเย็นค่ะคุณนายใจเย็นหม้อมันจะเต็มเอาอะค่ะ
มันหมกน้ำก็มีนั้น
บอกน้ำบนใส่ข้างใน เอาออกกันแน่นอน
ใส่ที่ข้างเดียวเขาจะผายเอาผายมาเลย
เอา กินดูสักคำ
โอ้ตาแซ่บๆโมไข่แก๊สอ่ำใจ
อันหอม เออ
ไม่เป็นอย่างนี้
น้ำมันน้อยไปแล้ว อันนี้หอมเปเนี่ยหอมนะหวานนะ
อืม
ซื้อมาแค่2 บาทเอง
นี่
โหผักจะหมดแล้วอ่ะคุณนายเยอะที่ไหน
พอแล้ว
โอ้มาไกลแปดว่าเน็บต้องนี่ในเอากระป๋องเอาเจิงมาปืนไว้แน่หันออกให้พ้นอ่ะ
แล้ว มันออกเลยจ้ะ
อืม
ไม่น้ำมันน้อยไปแล้ว
เก็บแขนไว้ไหนนะพักนะ
หวานนะเนี่ยหอมนะ
กีฬามัน
ผักกีฬามันหวานหวาน เอาขี้มุกอะไรแล้ว
ค่ะ
ปลาหอย เห็นบ่นี่ อร่อย
มันก็
เส้นเลยนะอร่อย อร่อยอ่ะ ฟังเสียงดนตรีธรรมชาติจาก น้องวัว กินที่นานี่มันได้รสชาตินะ Father a mother เห็น อร่อย นั่นถ่ายลง TikTok แม่น
อืมผมก็ได้แล้วมั้ง ผมว่ามีที่ปุ่นกันนู้นน่ะ
อร่อยอ่ะ กินหมูด้วยนะ พักผ่อนด้านล่างนะแม่ <laughs> กลับปล่อยเลยค่ะ
อืม
หอมอ่ะ มาจ้ะหลังจากที่น้องแป้งเนี่ยเนาะก็กินข้าวเสร็จแล้วใช่ปะไม่ได้ทำงานเลยนะคะทุกวันเนี้ยก็มานาก็ มารับลมชมวิวรับอากาศสดชื่นนะคะแล้วก็กินข้าวแล้วก็กลับบ้านนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเกือบนอนสบายหลับแบบ คือแบบมันเย็นมากๆอะค่ะคือที่นี่รู้สึกว่าอากาศมันดีนะคะอยู่ใต้ร่มใต้ร่มต้นโพนะคะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีมันจีเจ้า มันเนี่ย ย่างมาจากนี่เด้อ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้องแป้งก็จะมาแกะดูก่อน กินแบบอยู่กินตามธรรมชาติที่ทุ่งนาเนี่ยมันโคตรฟินเลยนะคะ คือแบบเสียดายตอนนี้คือยังไม่มีกระท่อมไงแต่ว่าตอนนี้หลังจากนี้นะก็คิดว่า ค่อยจะมาทำนะคะเพราะว่าวันนี้ก็คุณพ่อมาเกี่ยวข้าวอีกแล้วนะคะเอ้ยแต่ว่ามันสัมผัสหน้าจอได้ปะเนี่ย ได้อยู่นะ ตอนนี้มันก็ตั้งกล้องเอ้ยมันไหม้หมดแล้วอ่ะ คือวันนี้ก็ได้มากินกับข้าว กินเส้นเนาะ แล้วก็ กินเส้น ขนมจีนนะเนาะเขาเรียกว่าอะไร นะคะ นี่วันนี้เนี่ยแล้วก็ได้ทำ ฝายไม่ใช่สิท่อน้ำที่ระบายน้ำตอนนี้หนองน้ำของเราก็น้ำก็เริ่มเยอะมากๆแล้วนะคะ ถือว่าวันนี้ก็มาเฝ้าหนองอีกหนึ่งวันนะคะเพราะว่าน้องปลาของเราเนี่ยก็เริ่มเยอะแล้วนะคะเพราะว่าแตกขยายพันธุ์แล้วอ่ะ อร่อย น้องปลาก็เริ่มเยอะแล้วคือแบบถ้าไม่มีคนเฝ้าคือไม่ได้ไง เนาะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วอ่ะเนาะ อร่อย คือมันก็ธรรมชาติมาก หากใครชอบซีรีส์ของน้องแป้งเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มันจะติดคอแล้วเนี่ย คุณนาย มีน้ำป่ะนี่ น้ำไม่มี มันติดคอทำไง <laughs> อยากเล่นอยากเล่น ตั้งหม้อตั้งกระทะอะไรที่หยองกินนั่นน่ะ ฟิน <laughs> ลูกชิ้นก็ไหม้หมดแล้ว ธรรมชาติดีดีนะคะ หนองน้ำ สุดยอด แอบเอาขนมคุณนาย เลี้ยงปลาเลี้ยงน้องปลาก่อน ไม่มันกินไม่หมดแล้วมันจะเสียแล้วไง เลี้ยงปลาก่อนกลับบ้านนะครับ ไม่เส้นเนี้ยคือแบบเราลวก <laughs> คุณนาย <laughs> แล้วลวกไว้ใช่ปะถ้าเราจะเอากลับบ้านไปมันก็เสียเปล่าๆอะ คือแบบเราก็กินไม่หมดแล้วอ่ะ คนเรามาน้อยไง
โอ้
<laughs> ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
โอ้ยเอาปล่อยในถุงนั่นอย่าไปกานั่นมันมาจอมกินทั้งก้อนอีดีเดี๋ยวกับปืนนี่นะ
เอาโลปืนเนี่ยพอ
มาเฮ็ดจะนี้
เอาโล ใส่ทำไมอะเนี่ย
ใส่ใช่ไหม อ่อยฟ้านี่คืออ่อยมัน
โอ้ย
ใส่เจ้านี้เขามาจอบกินที่เนี้ย ที่เนี้ย
ไม่รู้แบบนี้เขากินง่ายที่สุดแล้ว โอ้โหดูน้องปลาเราขยายพันธุ์มาเยอะมากแล้ว แมวป่ามันนำๆเนี่ย พี่ไม่มีลุยวิกตองมีแต่นี่กันต่อ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะเลี้ยงน้องปลาก่อน คือแบบว่างๆก็มาเฝ้าสวนหนองน้ำอย่างเงี้ยค่ะนี่ เอามัดไว้อย่างเงี้ยพรุ่งนี้มาดูนะถ้ามันไม่หมดนี่คุณนายต้องรับผิดชอบนะ
อยู่
<laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นหนองน้ำที่แบบใสมากตอนนี้ก็คือแบบ ยังไงอะเรามีอะไรนะ คือแบบน้ำก็เริ่มเยอะมากๆแล้วนะคะตอนนี้น้องแป้งก็ไม่กล้าลงแล้ว <laughs> จุดนี้เลยจุดที่นางแป้ง <laughs> ตกน้ำ ไม่ใช่ตกน้ำหรอกเล่นน้ำนะคะก็เดี๋ยวจะกลับบ้านกันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็มาเฝ้าหนอง1วันนะคะเพราะว่าน้องปลาเราเนี่ยก็เริ่มขยายตัวแล้วอย่างเนี้ยค่ะคือ น้ำเข้าอีกทางหนึ่งได้ออกอีกทิศทางหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆนะคะหากใครชอบซีรีส์ที่น้องแป้งมาเฝ้าหนองก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะคุณนายของเราก็เก็บก่อน อะไร ที่น้องนาดู เครื่องครัวของเรา เดี๋ยวจะขอเก็บแล้วก็กลับบ้านกันนะคะน้องแป้งก็จะล่ำลาทุกคนไปด้วยบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย